ข้าวนาไปโยแคมของอักน้องมือบรรยากาศดีแห้งน่นติมากินซีนดาดนะมันป้าเป็นเราอ้นตื่นเต,นต้นมากิน้ซีนดาดครั้งแรกคือสบายดีแล้วทุกคนวันนี้เข้ากาสิีเข้าเมืองบ่ ข้าไปโกดี้บ้าบอลุงลุงพรอุ้ยลุงแต่งตัวอันนั้นเลยดิใช่ป้องข้าพุชานอนใครกะเเอาข้าไปขายพ่อป่ะพ่อไม่มีเงินไม่มีเงินละข้าไปขายจืดกระดองนี่ยแตงโมกินปุ้ยลุงกะจัดเต็มเพิ่นเพิ่นเฮาข้าเมืองครั้งแรกจ้าเพิ่นเห็นพี่เลยเนาะ เห็นแล้วก็สีอันสีดีแล้วเนาะเพิ่นไม่ห่วงย่นย่นนิ่งใจนะนี่กับป้าพิมพ์พร้อมไปสาวเดินพร้อมสาวเดินตึ้งสาวเดินตึ้งขึ้นรถอีป้านังหน้าเป็นเพบอร์มารถโอ้เลยรถกับกูให้เนาเบิ่งลูกค้าปลามึงนะอันนี้บ่อยจะไปฟ้าตันนะไปป้าดอ ราเป็แต่ยาจานชูดันจชาเก้าไปเก้ก็หลายคนนี่กะเอาในรถเนเฮาในรถนั่งนะนั่งารถเจ้านนั่งลาเอ้า่ะเฮอรเมทานางูนันไปไปทางนี้เปิอนั่งมน่น่ะ ป่ะพี่เจอเจ้าคนนังแคมแล้วก็ตะล่มันปพี่เจ้าแห่งเต็งนังในเลยนะเอ้าปูอัวมันคือกางนี่กะเบท้าก็ไปนิ้โต๊ะบ่นั่งนังในบ่พี่ลุงโชคจินระดีใจเฮาเมืองครั้งแรกเฮาสวรรค์ปูก็ดีใจอีป้าก็ดีใจ Cô <laughs> thằng à. <laughs> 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 đi. Đi đâu không hiện hào, không đi ดีแล้วติดจะไปบ มามกระทัาน,นํำทางนะมีแต่มะาซุกทวัดมาดิบก็มีฮะจ้านี่ฮ <c oughs> ู <c oughs> <c oughs> <c oughs> ้กอกูกุกากกุกากมีแต่คนเอามากรทาน้ำเบิดมีตะลีก ถ้าเจอกันสำนี้แหละขึ้นรถเมย์กันเด้อบ๊ายบายมาเงินไหนจะจ่ายค่ารถเมย์ <c oughs> อ้าวโมเอาไปขายต่ <c oughs> ขอขายต่อแถวรถเมย์หอทางดำแล้วนะบัดนี้ซึ่งบ่เฮินน้ำ่าหนะน้ำ่า่า già là đang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì อนอะันโยท้อโยท้ออัไปบุญเสีเออนน้ำเอาเ่ยอีฟอมาจะได้กินลายคนนี้ันจะไปน้ำมูออไปจะไปน้ำมูอ่ะยิงเข้า เอาก่อนเลเจ็ดแปดเจ็ดแเาก็มาเรากินข้าวนะ พอว่าขายข้าวแล้วกับข้ากินน้ำสั่งแล้วอือสองถวยข้าวเพื่อกินสั่งมึงเคยเพ่นถวยหนึ่งกคนอือประหยัดออประหยัดแก้ข้าวน้ำนี่ละกินลาบกินเหมือนแบบัีกอ่ะน่น

สาวเดินคือไม่เคยพอเผอจักเถือนาะจนยิมเมินละบ้านเราอุ่นเผลอไปเลยบ้านอันมูยังลายอยู่แล้วพุะเจปก้ิญนะจรมูซือพี่อันพเจ้าปรินกินล่ะไปลูกให้กระเด็นไ Đây, tao đi nhau mới hoa chẳng Em chờ đây, nắng lặng สันมะเขือเทศมะเขือเทศเลื่อนอ,อันหมวมะเขือเทศฝันฝันเออมะเขือเทศมองใจหนูนะ Sağda var. Sağda arka özlemeli. Ne var เราสานทำมารั้งแรกโมจาวันละอันนี้ควันอ๋อฮอมาใหญ่มืองใหญ่ cho <laughs> mà nào quảng luôn Nà vâng đờ Nà vâng đờ quảng nè lùng mới khởi hiện nè Vâng áo quả นี Ooh, ่กะเธอปาคอยลงไปมุ่งหมอคนะคอยไปลิงแคมคงท่าเนาะจึงบ๊ายบายนี na, ่กะห่าไม้อยู <wh ่แคมของขอคอยเปินไปนะก่อนเมนเวมันผู้แดดขนาดเนาะนั่งนี่ก็ทัก ากมาเบิ่งแคมขอฟังนะฟังไทยน่ะตึงอันกูว้าวอันผ้ายูพูนะเป็นตะคักอะไรเดี๋ยวไปหน้าผ้ายิ่งใหญ่เลยแขวงเลิกพผ้าขาวเยือนฟ้าอ้าวฟังไทย <c oughs> ต็ไม่น้อย, <c oughs> อ <c oughs> ยเออกำลังเยอะแอบกลังกาย <c oughs> เราก็มาเกินตำทะเลตำกุ้งสุปแม่มูดีอ้าวกุ้งสุดไปเบิ้งสกอนไป่งอีกจะมากินบะหมี่บะอย่าว่าเลยตะบีบคนตายอยู่บ้างตำเราก็มาหอดแล้วตำกุ้งดิบแต่เขาอยกินตเซนมันะ มีท่านอีพอต่อเพชรย่าหิ้ยเราด้วยละส<ข>หน้าเป็นเหรอขาไปห้องมอแล้ว,ลวขาก็มากิน กินไยน,ะอน,นะอันนี้ป้าอปปี้ก่าจะกินกินะไนะกกินตำไปแล้วแ้ะหักก็ขึ้นไป,ประหวะัวนะไปครับอีกป้าเฮ้ยลุงยายค้ายตึนสามแสนมากม่อกินลายบอ <laughs> เข้ากินจนพิท่านนี่เพราะลิบอ้าวทีมเอ้าเฮ้ย่ะไม่ไม่นอนบันทัก หืมกูนอนเงินกูยิ้มเงินหูไปนอนบ้านพักครับผมมีเงินกับจอดรถอยู่หน้าบ้านพักอ่ะมากันปูรถนอนนี้ใช้นอนบ้านพักที่ข้าวเด็กนั้นบอกโอ้ยบายบายบีโอบาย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 นอนอยู่นี่บ้างฮะกันบ้า ยังไม่เข้ากับไปพ้อพ้ออันั่นกับไปยูนําตูบ้าไปนอนน้ำโยนบ้าปนอน้โยน้เสือแว่นพื้ได้ก็ไปนอนเสือแผ่นพื้ได nguyên định nói cái nhiêu ấy, hơn nhiêu ấy. Yêu nôn to tiếng, nôn khoang rồi lại to tiếng quên. Mạ hả đi xong từa to. Bụp, lột. Mày mai Mày mai cát, đi đi mày đi đi. ไายบายนาคุณจะเอากับไปหานอนแถวบ้านพักนะคือลุงกับเสาเมื่จะนอนเพิ่นนั่นป้าเพิ่นขัไปกับซาเพนแล้วก็น,น้องคอยคอยแล้วก็พ่อคอยเอาก็ไปลินแคมคลองมาเลยนีกผ้าแล้วก็ถ่าไปแคมคลองได้ไม่เด้เไม่โดนลากเลย เมาเด็กเมาแล้วเหระมนาเอากับไปริงแคมของตอนทำเพอมุกดีใจปะหลับปะว่าอยู่ดีเป็นจะเมาตอนที่มันสูงอันนี้มันสูงแล้วต้ำๆนะเมาวะ ạ, thử nghe đây. Thịt. cay. Ăn tôm. เดกายแล้วเนาะฮานะเด็โอ้กายแล้ววางดปวางมจบแับเลจะได้สดเต <c oughs> <c oughs> ็กยูปเขามืนอ้หเนาะอืมอพอเากเขานี่นี่อเ่นี่มัน มาหอดแคมของตอนยามแรงแป๊บลงเป็นแพมของกันปะเออไปหากินข้าวขี่รถหนาวเลยทะเลเราเนาะอุ่นเฮากะยางไปหากินข้าวนะไปอยืมแคมของสักน่องคือบรรยากาศดีแห้งนั่งติก คยกินว่าซิ้นดาดสองคนนี่นะมือมึงอ็งก็ไอ้ถามว่าอันพี่เลิศนะยังถามมูอว่าอันพี่เลิศอันัขนกินคู่มืออันพี่เลิศนะอันเขากินนะนนะอันเขากินนะพี่เลิศกระแทกงูดางงูดางมากินซิ้นดาดนะมันป้า เป็นแอ้วนตื่นเต้นมากินข้างสินดาครั้งแรกค <laughs> สองคนนีไไ้ไม่ได้ไม่ได้เคยกินได้ฝอกับอันโยนเบิรงเอาอันยาพร้าวยาอันบบไไนั้นมันเอานันแล้วมันทูปะปะลุแล้วน้ำมันมาไหลเอา ทับเลยน้ำมาจอหน่อยฮู้ยเออพักนั่นคีบได้ใน่ไหมยุอมมันดต้อได้ใจมันม่นมันมัน thả kama lana. Eka. Piên nữa đấy. Sau đớn lắm nhu bị thương. Didn't mình Mân bị khao mình Mân nhật khao hai. Mân nhật khao hai. nhạt đều khao hai. Mân สีมัง้ีหังกับคุยกับแจวทังแซ่บเลยเอามือลดหนัว <laughs> นี่ซีนมึง <laughs> มีความชุกเลย <laughs> <laughs> นั่งกินนี่มีความชุกแง่ <laughs> <laughs> นี่กะปู <laughs> ดำกระชกยาโลดแซ่แห้งวะสุดยอดมึงเนี้ยคือแบบมีความสุขแห้งวะเอร์กระแช่ตูดอืมผอก็อันซีนดาดกระจนเหมดอนได้ปะเขาก็เม่อนำมึงกินพิเรยิมละเมือยอยู่ฮานอนละซื้อเสื้อบ๊อน หล่อเบิ่งพญายนาคเ <laughs> ม,ม,ม,มือ่อปะเมื่อเมื่อบอกไปแล้วมืออื่นสาวยังมาเบิ่งไม่